เรื่องราวของหลุยส์ดีอาซเกิดปริศนาธรรมอีกแล้ว มีสื่อสายหงส์เจ้าหนึ่งบอกว่าค่าเหนื่อยดีอาซไม่ใช่ 50,000 เป็นหลักถึง 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตั้งหากล่ะ จริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงสตาฟครั้งสำคัญจะมีผลอะไรเกิดขึ้นบ้าง อีซัคไม่ขอขึ้นบัญชีย้าย สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 3 กรกฎาคมกับผมโคตรแอ็คครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพรีเมียมคราฟต์พิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขา ต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ หรือว่าแอดไลน์ PC Pizza ตามที่เห็นในภาพนี้เลย รวมไปถึงคลินิกอทิตาคลินิกนะครับดูแลผิวหน้านะครับนะยกกระชับหน้านะลิปกรอบหน้าร้อยไหมฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกนะครับใครที่อายุเกิน 30 บวกแล้วต้องดูแลตัวเองนะครับไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ดูแลได้ที่อทิตาคลินิกได้รับรางวัลหรือว่าสิ่งที่การันตีมากมายว่ามีคุณภาพนะครับแล้วก็กว่า 10 สาขาเจ้าของคลินิกเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับมาสนับสนุนช่องคอนแอคครับถ้าใครที่นึกถึงการดูแลผิวหน้านะอย่าลืมไปที่อาทิตาคลินิกนะครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางติดต่อดังต่อไปนี้เลยสอบถามคิวสอบถามกันเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเริ่มต้นข่าวแรกผมขอเริ่มที่เรื่องของการเปลี่ยนสตาฟครั้งสำคัญกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้มีการประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแต่งตั้งสตาฟเข้ามาเพิ่ม2คนและลาออกหรือว่าแยกทางกันใช้คำนี้ดีกว่าแยกทางกัน2คนด้วยกันลิเวอร์พูลแต่งตั้งโจวานนี่ฟานบองฮอสนะครับเป็นผู้ช่วยโค้ชเหลือแค่ขั้นตอนรับวีซ่าแล้วก็ตอนนี้ฟานบองฮอสเนี่ยถือว่ามาด้วยการที่มีดีกรีนะประสบความสำเร็จในอาชีพมาพอสมควรได้แชมป์ลีกกับเฟเยนูร์ดปี 2016-17 นะคุมทีมได้มาแล้วก็พาเรนเจอร์เป็นแชมป์เข้าชิงยูโรป้าปี 2022 มีไปคุมเบซิกตัสได้แชมป์ตุรกีครับอีก 2024 นะอีกหนึ่งคนนะครับคือคนขวาครับชาบีบาเรโรนะชาบีบาเรโรเนี่ยเป็นโค้ชผู้รักษาประตูชาวสเปนนะครับเคยทำงานกับลิเวอร์พูลนะยุคราฟาเอลเบนิเตส 2007 เราจำกันได้นะครับเราอาจจะจำหน้าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่แค่ย้อนให้ฟังว่าเขาเคยทำงานยุคราฟาเอลเบนิเตสเคยเป็นโค้ชโกเราอยู่ จากนั้นก็ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่กับเปเป้เรน่าใช่ไหมเทือกๆนั้นแล้วก็ปีเตอร์กูราซี่ในการที่เขาพัฒนาปีเตอร์กูราซี่จากนั้นย้ายไปอินเตอร์ย้ายไปเชลซีย้ายไปนาโปลีแล้วก็เรอัลมาดริดก็ไปมีแบบปั้นแล้วก็ได้ร่วมงานกับผู้รักษาประตูระดับท็อปเช่นปีเตอร์เช็คเช่นเคโรนาวาสแล้วก็ชูโรเซซ่าสร้างชื่อกับตัวเองในช่วงนั้นแล้วก็ช่วง 7 ปีหลังสุดเนี่ยอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานก็เรียกได้ว่าโอ้โหประสบการณ์คนคลักนะครับคนนี้เข้ามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่จุดที่น่าสนใจครับคือลิเวอร์พูลทำการ อำลา2โค้ชผู้รักษาประตูด้วยครับ คนซ้ายนะครับคาร์ดิโอทัฟฟาเรล นะ ก็อย่างที่เราทราบกันโอ้โหสีอย่างก็เป็นพ่ออีกคนหนึ่งของอลิซงเบเกอร์เลยคนขวาฟาเบียนออส เนี่ย เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วเองนะเป็นโค้ชที่เราบอกว่าเอ้ยมีความทันสมัยมีนู่นนี่นั่นที่แบบใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่อยู่ปีเดียวแล้วไปเลยก็ยังไม่มีใครทราบสาเหตุแต่ก็แค่ว่าอ่ะก็อำลากันนั่นแหละเขาอาจจะมี เส้นทางเดินใหม่ความท้าทายใหม่ๆก็ได้นะเช่นเดียวกับทัฟเฟเรลก็อยู่มาหลายปีโพสต์ ในโซเชียลตัวเองได้ว่าเอ้ยก็แบบยังไงอะ อำลาแบบซึ้งๆอะว่าโอ้โหอยู่มายาวนานจะไม่มีวันลืมลิเวอร์พูลจะอยู่ในหัวใจอะไรแบบนี้นะก็คืออำลา ประเด็นที่น่าสนใจที่ตามมาของฟาเบียนออสเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ยังมาใหม่แต่ว่า ทัฟเฟเรลเนี่ยถ้าใครหลายๆคนทราบกันคือสนิทกับอลิซงมากใช่ไหมก็เกิดคำถามว่าแล้วอลิซงเนี่ย จะอยู่อีกนานไหมเนี่ย บางคนบอกว่าอาจจะเป็นปีสุดท้ายก็ได้นะที่อลิซงเบเกอร์จะอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็ปีหน้าอาจจะไปแล้วเพราะว่าคนสนิทที่สุด ไม่อยู่แล้วอ่ะก็อันนี้เป็นทฤษฎีที่พูดคุยกันแค่ในโลกออนไลน์เท่านั้นก็ยังไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ fact แต่ที่แน่ๆอ่ะ fact ความเป็นจริงคือสนิทจริงแล้วตอนนี้อลิซงเบเกอร์ ว่ากันตามตรงคนบราซิลที่เป็นคนสนิทไม่เหลือแล้วเนาะฟาบินโญ่ไปแล้วฟีมิโน่ไปแล้ว นะ แล้วยังจะมี เนี่ยทัฟเฟเรลไปอีก ก็ทำใจครับบางคนถ้าแบบใครที่เป็นแฟนอลิซงเบเกอร์นะอาจจะแบบทำใจเผื่อไว้ในอนาคตอาจจะไม่เกินปี2ปีอาจจะต้องแยกทางสำหรับอลิซงเบเกอร์เหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่นะอันนี้เป็นแค่แบบพูดไว้เฉย โจนี่ฟอร์บองฮอสนะครับ นิดนึงแล้วกัน Athletic UK ครับนี่สื่อดังของอังกฤษทำบทวิเคราะห์ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเอาโจวานนี่ฟานบองฮอสเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยล่ะ แล้วตัวเขาเองทำไมถึงมาเป็นผู้ช่วยด้วยมันก็แบบ ทั้งที่เคยเป็นโค้ชใหญ่มาก่อนก็ประสบความสำเร็จประมาณนึงเลยทำไมต้องมาเป็นผู้ช่วยอาร์เน สล็อตที่ลิเวอร์พูล เขียนโดยจอร์แดนแคมเบลแล้วก็เกรกอีแวนจอร์แดนแคมเบลนี่เป็นสายกลางครับส่วนเกรกอีแวนเนี่ยเป็นสายลิเวอร์พูลนะครับเขาก็มีทั้งข้อมูลที่เขาไปขุดมาบวกกับไปสัมภาษณ์คนที่เคยร่วมงานกับฟานบองฮอสทั้งตอนเป็นนักเตะบ้างล่ะเป็นโค้ชบ้างล่ะหรืออะไรก็ตามมา 3-4 คนเขาก็แบบเหมือนไปทำสกู๊ปหาข้อมูลมาให้เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเลือกฟานบองฮอสมาเป็นผู้ช่วยเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะว่า เอ้ยเป็นอดีตนักเตะนะตอนเป็นนักเตะก็ชื่อดังเคยอยู่อาร์เซนอลเคยอยู่อะไรไม่ใช่แค่นั้นนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าเลือกเพราะโอ้โหตอนเป็นโค้ชก็เก่งนะพาทีมเป็นแชมป์ฮอลแลนด์คุมเฟเยนูร์ดเป็นแชมป์ลีกฮอลแลนด์ พาทีม อย่างที่บอกว่าอะไรนะเรนเจอร์เข้าชิงยูโรป้าแม้ว่าจะแพ้นัดชิงก็ตามอะไรแบบเนี้ยหรือจะเป็นคุมทีมล่าสุดในตุรกีในเบซิตัสได้แชมป์ลีกแชมป์ถ้วยบอลถ้วยเบซิตัสอีก บอลถ้วยตุรกีอีก ลิเวอร์พูลไม่ได้มองตรงนั้นเป็นหลักครับไอ้ตรงนั้นมันก็แค่เป็นแค่โปรไฟล์หลักๆเลยลิเวอร์พูลคือทำการบ้านลงลึกไปถึงตัวตนของฟานบองฮอสว่าเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้อายุมากกว่าอาร์เนอร์ สล็อตก็จริงแต่ว่า เป็นคนที่มีความเข้าใจเกมสูงมีความฉลาดนะมีวินัยมีการวิเคราะห์เกมที่เก่งและมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนที่เขาสอนได้เป็นอย่างดีด้วย แม้ว่าเจ้าตัวจะเคยคว้าแชมป์มาหลายอย่างแต่เขาเป็นคนที่ใฝ่รู้เติบโตไปข้างหน้าครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งเคยว่างงานก็ไม่เร่งครับไม่เร่งรีบตัวเองว่าจะต้องไปหางานใหม่ทันทีก็ใช้เวลา6เดือนครับเขาบอกว่าใช้เวลา6เดือนไป เกาะอยู่ที่ City Football Group ก็คือไปทำการศึกษาระบบ City Football Group ใช้เวลาว่าง6เดือนนั้นศึกษาโครงสร้างของแมนซิตี้ที่ทำไมมันถึงประสบความสำเร็จกันในโครงสร้างของเครือฟุตบอลแมนซิตี้ที่มีทีมลูกอะไรด้วย คือใฝ่เรียนรู้นะครับแล้วก็ไม่รีบร้อนหาทีมใหม่ที่บอกสมัยเป็นโค้ชก็เป็นคนที่หลากหลายใช้ระบบทั้งการเล่นหลัง3หลัง4หลัง5ใช้มาหมด เขาเป็นสายที่วิเคราะห์วิดีโอก่อนเกมทั้งการซ้อมการแข่งขันจริงได้เป็นอย่างดี มีหลายครั้งที่เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเขาไม่ใช่เพื่อนเก่าของอาร์เนอร์ สล็อตแต่สื่อบอกว่า พอได้คุยกับอาร์เนอร์ สล็อตแล้วก็เคมีตรงกันจึงร่วมงานกันได้ก็จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ อีกคนหนึ่งคืออย่างที่เราทราบกันก็คือแทนไฮติงก้านั่นแหละนะครับไฮติงก้าก็ไปแล้วนะครับ อ่ะ จากเรื่องราวของโค้ชเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องเราดูผลงานจริงด้วยนะครับแต่ถือว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มาที่มามาดัชชิวิลี่ครับจอร์จี้มามาดัชชิวิลี่ล่าสุดเมื่อคืนนี้มีการ confirm จากสื่อในประเทศจอร์เจียว่าเขาได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วก็มีภาพมาด้วยครับ มาพร้อมกับเอเจนต์ครับกำลังนั่งมาที่เมืองลิเวอร์พูล มาทำไม ถ้าเรานึกกันให้ออกยังไม่ได้เปิดตัวนะตอนนั้นแค่ประกาศคว้าล่วงหน้าแล้วก็ปล่อยยืมให้กับบาเลนเซียเนาะเมื่อปีที่แล้วดังนั้นเนี่ยหนึ่งเลยมาเปิดตัวก่อนแน่ๆมาถ่ายทำมาถ่ายรูปมาอะไรนะ สองอาจจะต้องมาหาที่พักไหมไม่ทราบเพราะว่าคุณก็ต้องมา หาที่เช่าที่อยู่หรือเปล่าแล้วก็คงอาจจะแบบ เริ่มซีซั่นใหม่ก็อยากมารายงานตัวเร็วๆด้วยนะ อาจจะแบบนั้นไหมนะก็ตีความได้หลายแบบแต่มาลิเวอร์พูลอย่างแรกเลยผมว่ามาเปิดตัวแน่ๆแต่จะเปิดวันไหนจะวันพฤหัสวันศุกร์ไหมหรือจะเป็นสัปดาห์หน้าผมก็ไม่ทราบแต่คงมาถ่ายทำก่อนแน่ ส่วนจาเรลควานซ่าครับนี่ฮะก็ เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่เลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการครับตรวจร่างกายเซ็นสัญญาตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งมา แถลงอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์ของเลเวอร์คูเซ่นก็คือคืนวันพุธ นะครับ ก็ค่าตัว30ล้านปอนด์ค่า add-on อีก5ล้านปอนด์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีค่าดึงกลับได้นะซื้อกลับได้ลิเวอร์พูลหลังปี 2027 ก็คือขั้นต่ำ60ล้านยูโรหรือประมาณ50ล้านปอนด์บวกๆใช้คำว่าบวกๆแล้วกันนะครับก็ยินดีกับทาง ควานซ่าด้วยที่ ได้ไปเลเวอร์คูเซ่นอย่างที่ต้องการแล้วก็คงเป็นการไปด้วยการ step up อาชีพตัวเองด้วยการที่ได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ใส่เบอร์ 4 ด้วยนะได้จับมือจับไม้กับทาง เทนฮากไปแล้วไซมอนโลเฟสผู้ในการฝั่งนั้นไปแล้วนะครับก็ขอให้อวยพรให้แบบเกิดเกิดปังๆนะถ้าปังจัดๆในอนาคตอาจจะได้กลับมาสู่ทีมเรา ส่วนตัวแทนเรื่องของมาร์คเกอีครับวันนี้ก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมายครับนะก็ยังคง เป็นเรื่องราวของค่าตัวที่มีสื่อเจ้าหนึ่งครับเป็นการเดียนโดยแอนดี้ฮันเตอร์เขียนเป็นส่วนหนึ่งในบทความเท่านั้นบอกว่าทางพาเลซเรียก65ล้านโอ้โหเรียกซะแพงเลย สัญญาปีเดียวนี่นะมึงจะเรียก65ล้านนี่มันยอดนักเตะจากประเทศไหนเนี่ยไม่คือเอาเป็นว่าโดยส่วนตัวผมยังไม่ค่อยเชื่อ ในความไม่ make sense อะว่าพาเลซจะเรียก65ต้องรู้ตัวอยู่แล้วนักเตะเหลือสัญญาปีเดียวไม่ขายปีนี้ก็ฟรีอ่ะ มันต้องถูกกว่า65อยู่แล้วซึ่งเขาบอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะ ไม่จ่ายแน่ๆอยู่แล้ว65มันต้องถูกกว่านี้สักครึ่งนึงเลยล่ะนะครับ ส่วนอีกชื่อหนึ่งที่โผล่เข้ามาว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาจากสื่อในประเทศฝรั่งเศสอย่างฟุตแมกาโต้นะครับเขาบอกว่ามี3ทีมลิเวอร์พูลบาเยิร์นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับกำลังไล่ล่าตัวกองหลังคนนี้คาสเซโลรูเกบ้า นะครับก็เป็นกองหลังชาวฝรั่งเศสซึ่งมีค่าฉีกสัญญาที่ไลซิกใส่เอาไว้90ล้านยูโรแต่ว่ามันมีการบรรลุตกลงกันอยู่แล้วว่าถ้าเกิดขายอ่ะสามารถขายในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาได้ก็คือตัวเลขถ้าซื้อกันจริงๆก็คงไม่ใช่90อาจจะเท่าไหร่ล่ะอันนี้ต้องไปคุยกัน นะครับก็เป็นหนึ่งชื่อแล้วกันที่อยู่ใน list รายชื่ออาจจะบอกแบบนี้นะครับลูเกบ้าฟอร์มเป็นยังไงเพื่อนๆมีความเห็นยังไงลองแสดงความเห็นเข้ามาครับ ก่อนจะไปข่าวอื่นๆที่น่าสนใจขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนั่นก็คือ Control 66 นะครับกับดักยุงตัวเทพนะครับที่มาพร้อมกับการใช้งานที่แค่เสียบปลั๊ก ค้างไว้เท่านั้นเสียบแบบเป็นเดือนๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะใช้การใช้งานล่อยุงเข้าไปเป็นกับดักยุงตัวเทพจากเกาหลี Control 66 นะครับดักได้ดีจริงๆแล้วบ้านผมใช้มาแล้วหลังบ้านยุงหายไปเกินกว่า 90% ตายเป็นเบือแบบนี้เลยอันนี้เรื่องจริงนะครับใครที่สนใจนะครับสั่งซื้อนะช่องทางก็คือนี่เลยเบอร์โทร 024089882 หรือไปที่เพจ Search Console 66 นะครับหรือช่องทางต่างๆนะฮะเนี่ยแอดไลน์ นะครับแฟนเพจ Facebook สแกน QR Code ตามนี้ก็ได้แล้วบอกว่าถ้าบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คได้รับส่วนลดเป็นโปรเวกด้าผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงแต่เป็นตัว green ที่ทำให้ ไม่เป็นพิษแก่ร่างกายด้วยเวลาเราฉีดอะไรอย่างนี้นะครับก็ดีนะครับตัวนี้ก็เป็นของแถมให้อีกนะครับ นะส่วนทางร้านก็บอกว่าใครที่ซื้อไปนะครับ Control 66 ให้ทดลองแบบว่าซื้อไปแล้วใช้ได้เลย14วันถ้า เสียบปลั๊กค้างไว้เลยนะ14วัน ถ้าไม่ดีจริงยินดีคืนเงินภายใน14วันครับ นะอ่ะทีนี้ มาดูกันที่ ลิเวอร์พูลนะฮะ กับทางบา เลไม่ใช่จะไปพูดเลเวอร์นะติดเลเวอร์เพราะว่าเราทำธุรกิจกับเลเวอร์เกินไปหน่อยบาเยิร์นบาเยิร์น หลังจากที่เราทราบกันว่าบาเยิร์นเนี่ยชื่นชอบหลุยส์ดีอาร์ตบาเยิร์นติดต่อเอเย่นต์ดีอาร์ตล่าสุดเมื่อวานนี้บาเยิร์นยับเลยครับ คือหลังจากคุยกับเอเย่นต์ดีอาร์ตแล้วก็คงจะรู้สึกว่าเอ้ยดีลนี้พอจะเป็นไปได้มั้งขอติดต่อลิเวอร์พูลหน่อยปรากฏว่าเหมือนตอนที่บาร์ซ่าติดต่อมาเป๊ะเลยครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพประมาณนี้เลย ฮัลโหล อันนั้นริชาร์ดฮิวหรือเปล่า อันนี้ผมผอ.นะผอ.ฝั่งบาเยิร์นนะแม็กเอเบิล อยากจะขอติดต่อสอบถามดีลของหลุยส์ดิอาร์ตหน่อยได้ไหม ทันควันเลยครับริชาร์ดฮิวบอกว่า ไม่ขายครับแล้วก็วางหูป๊อก คือมา เขาเรียกว่ารูปแบบเดียวกันเลยฮะรูปแบบเดียวกันเลยกับตอนที่ ขายไป กับตอนที่ปัด บาซ่าไปก่อนหน้านี้เลยแบบนี้เลย ก็คือไม่คุยอ่ะคือทางนั้นเขายังไม่ได้ทันพูดราคามาเลยด้วยซ้ำอ่ะก็ปัดอันนี้เช่นกันบาเยิร์นยังไม่ทันได้อ้าปากก็ปัดก็คือเหมือนจุดยืนของลิเวอร์พูลค่อนข้างแข็งว่าไม่ขายเมื่อวานนี้ confirm ตรงกันหลายๆสื่อครับนะ confirm ตรงกันหลายสื่อจริงๆว่าลิเวอร์พูลปัดไปแล้วสื่อเยอรมันมองอีกแบบนึงสื่อเยอรมันบอกว่าโอเคลิเวอร์พูล มาปฏิเสธการติดต่อรอบนี้ไม่เป็นไรแต่เชื่อว่านี่คือการเริ่มต้นเกมโป๊กเกอร์เท่านั้นนะครับก็คือเพิ่งเริ่มต้นมันเป็นเกมนะแล้วก็เดี๋ยวรอยังไงเขาเชื่อว่าทางฝั่งบาเยิร์นนะพวกสายข่าวพวกบิลสายข่าวฝั่งบาเยิร์นคริสเตียนฟอร์โทบี้อัชเฟอร์อะไรพวกนี้เขาบอกว่าเชื่อว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะยอมคุยแน่ เพราะไม่เชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลจะซื้อฟลอเรนเวียตไปแล้วไม่จำเป็นต้องแล้วจะไม่ขายใครออกมาเลยจะไม่ขายดีอาร์จะไม่ขายกักโปจะไม่ขายนูนเยสจะไม่ขายโชต้าเขาไม่เชื่อ ผมอยากจะบอกสื่อเยอรมันแบบนี้ครับ ลิเวอร์พูลไม่เดือดร้อนการเงินเลยเนาะไม่รู้สื่อเยอรมันรู้หรือเปล่า แถมสามารถใช้จ่ายได้อีก200ล้านโดยที่ไม่ผิดกฎการเงิน แถม ในแง่ของกระแสเงินสดหรือกระแสเงินเครดิตที่สามารถกู้ธนาคารมาใช้จ่ายได้มีกว่าถึง300 ล้านอีก ดังนั้นเนี่ย เรื่องการเงินไม่ใช่ปัญหาของลิเวอร์พูลดังนั้นไม่ขายก็ไม่มีปัญหาอันนี้คือฝั่ง ผมว่าฝั่งเยอรมันน่าจะเข้าข้างตัวเองในเรื่องนี้แต่ลิเวอร์พูลมีตัวที่จะขายไงที่แบบปักป้ายขายมันคือดาร์วินนูนเยส แต่อย่างดีอาร์กักโปอ่ะลิเวอร์พูลไม่ปักป้าย แต่ถ้าอยากได้2คนนี้มันคงต้องราคาสูง นะแต่ตอนนี้ก็คือปักก็คือไม่ขายอ่ะคืออารมณ์ลิเวอร์พูลค่อนข้างแข็งว่าดีอาร์อยู่ในแผนทำทีมไม่ขายไม่ต่อสัญญาแต่ก็ไม่ขายอารมณ์ประมาณนั้นแต่จุดที่น่าสนใจเบนเจคอบบอกว่าตลาดซาอุครับปีนี้เลื่อนมาเปิดเร็วขึ้นเป็นเปิดวันที่3กรกฎาคม จากตอนแรกจะเปิดวันที่20กรกฎาคมเปลี่ยนเลื่อนมาเปิดให้เร็วขึ้นเป็นวันที่3เลยนั่นแปลว่าวันนี้แหละ ตลาดซาอุจะเปิดแล้วให้ระวังให้ดีนะ คือไม่ใช่แค่ดีอาร์หรอกตัวไหนก็ตามที่ซาอุเล็งๆไว้ อาจจะเริ่มขยับ มากขึ้นหรือว่าแบบยื่นอย่างเป็นทางการนะอย่างนี้ก็เป็นที่คาดการณ์เบนเจคอบบอกว่าอาจจะมีข้อเสนอก้อนมหาศาลยื่นมาขอซื้อหลุยส์ดีอาร์ตซึ่งอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนจุดยืนก็ได้ถ้าฝั่งซาอุติดต่อมาด้วยค่าตัวที่แบบแพงมหาศาลนะครับ ก็รอติดตามกันส่วนเรื่องค่าเหนื่อยครับที่เป็นปริศนานะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมกำลังจะพูดถึง คือมันอยู่ในเนื้อข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคเขียนโดยพอกอสสายข่าวลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นข่าวที่เนี่ยแหละไอ้ว่าปฏิเสธการติดต่อมาจากทางของบาเยิร์นนะ แต่มันจะมีเขียนไว้ท่อนหนึ่งที่น่าสนใจผมจะเลื่อนลงมาให้ดู เขาบอกว่า สิ่งที่โลกออนไลน์ลือกันนะว่าค่าเหนื่อยของดีอาร์ตได้ประมาณนั้นไอ้ที่เรารู้ที่เราบ่นๆกันว่า 50,000 50,000 50,000 ปอนด์อะไรเนี่ย 50,000 ปอนด์โดยที่ยังไม่รวมโบนัสอ่ะ เพราะว่าเวลาโบนัสแตกจ่ายมากกว่านั้นอยู่แล้วเวลาโบนัสแตกก็คือการที่ได้แชมป์นู่นนี่นั่นผลงานดีอ่ะโบนัสแตกแต่ว่า base อ่ะคือ 50,000 แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ แหล่งข่าววงในที่เขาติดต่อสอบถามเข้าไปแหล่งข่าววงในของลิเวอร์พูลอ่ะบอกตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่าไม่ใช่เรื่องจริง ดีอาร์ตได้ค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูล ราวๆ 140,000 ปอนด์ไม่ใช่ 50,000 ปอนด์ นี่คือครั้งแรกครับสำหรับผมนะไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรกสำหรับผมที่ผมเพิ่งได้เห็นข้อมูลตัวนี้ว่า ผมว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มีสื่อสายหงส์และยังคงเป็นเจ้าเดียวเนี่ยนะที่พูดว่าดีอาร์ตได้ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นะครับ ทีนี้ ผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ 50,000 เนี่ยลองไปเพื่อนๆลองไปกด search ดูนะครับหลุยส์ดีอาร์ต salary ลองไป search ดูแต่ละเว็บเขาลง 50,000 จริงๆอ่ะบางเว็บบอก 55,000 บางเว็บบอก 50,000 แต่มันอยู่ที่ตัวเลขประมาณ 50,000 กว่าเนี่ยอย่างเว็บไซต์เนี้ยที่ผมค่อนข้างเชื่อมั่นเพราะหลายๆอันก็ค่อนข้างรายงานตรงไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่แต่ตัวเลขตรงนี้จะไม่รวมโบนัสเนาะอย่างที่บอกเขาบอกว่าหลุยส์ดีอาร์ตได้ 55,000 คือจะเชื่อใครดีล่ะ ผมมองแบบนี้ว่าใครจะรู้ เอาจริงๆเราสามารถเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าในเมื่อแบบมันไม่ใช่เราไม่ได้เห็นเป็นหน้ากระดาษในสัญญานี่ว่าได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่อ่ะนึกภาพออกใช่ปะ เราก็คงทำได้แค่อาจติดตามข้อมูลจากเว็บนั้นเว็บนี้แต่เว็บส่วนใหญ่ที่ลงบันทึกค่าเหนื่อยเขาลงว่าดีอาร์ตได้อยู่ที่ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ดูตัวเลขดูช่องสีเหลืองๆนะครับ แต่ มันอาจจะเป็น 50,000 จริงๆก็ได้ใครจะไปรู้หรืออาจจะเป็น 140,000 อย่างที่ Echo บอกก็ได้ แต่มันจะมีความต่างตรงนี้ถ้ามันเป็น 140,000 อ่ะมันก็จะเป็นตัวเลขที่ ก็สมน้ำสมเนื้อมาแต่แรกเนาะสมน้ำสมเนื้อคือเท่าๆพวกดาวินนูนเยสที่ได้ 140,000 เท่าๆโชต้า 140,000 เท่าๆกักโป 120,000 เห็นไหมเท่าๆเคียซ่า 150,000 มันก็คือจะเป็นตัวเลขที่เท่าๆกับเพื่อนๆนั่นแหละถ้าเป็น 140,000 เนี่ยเท่ากับว่า มันก็ เท่าๆกับเพื่อนๆอยู่แล้ว นะแต่ถ้ามันเป็น 50,000 เราก็อาจจะเกิดคำถามเดิมแหละว่าเอ้ย โอเค 50,000 มันเป็นสัญญาแรกเนาะที่ตัวเขาก็เซ็นเอาไว้เขาก็พอใจในค่าเหนื่อยนั้นแต่แบบพอเล่นดีทำไมไม่เพิ่มให้คือมันเป็นความหมายที่ต่างกันเลยเพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เราต้องคงติดตามกันต่อนะครับอันเนี้ยแบบ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ผมว่าการจะไปหาคำตอบแบบ 100% ค่อนข้างยาก เพื่อนๆลองทดไว้ในใจแล้วกันว่าเพื่อนๆจะเชื่อว่า 50,000 หรือ 140,000 นะครับ นะฮะประมาณนี้ส่วนนาโปลีกับทางดาร์วินนูเนียสเนี่ยยังไม่คืบหน้านะครับเบื้องต้น แต่ ยังมีการคุยกันอยู่ล่าสุดเนี่ย สื่อในอิตาลีนะครับอิลมาติโนบอกว่าเนี่ยยังมีการติดต่อกันนะระหว่างนาโปลีกับลิเวอร์พูลคุยกันล่าสุดลิเวอร์พูลก็ยังจุดยืนแข็งว่าขอ 65-70 ล้านยูโรแต่ฝั่งนาโปลีก็บอกเฮ้ยเราอะจ่ายได้ไม่เกิน 40-45 ล้านยูโร ก็ยังเป็นช่องว่างแต่ยังคุยกันอยู่ซึ่งไม่รู้ว่านาโปลีจะท้อไปตอนไหนนะแต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่ยอมลดจาก 60-70 อ่ะผมว่านาโปลีไม่น่ามีตังค์ซื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังขาย ไอชื่ออะไรนะวิกเตอร์โอซิเมนไม่ได้เลยนะฮะส่วน อีซัคครับที่ว่าไม่ขึ้นบัญชีย้ายเนี่ยรายงานมาจากรีไรเดอร์ครับตอบ Q&A อยู่ในเว็บไซต์ของ Chronicle Life นะครับเป็นเว็บไซต์แล้วก็เขาเป็นสายข่าวนิวคาสเซิลอยู่แล้วเขายืนยันนะครับว่ามีคนมาถามว่าเนี่ย มีข่าวว่านักเตะอยากย้ายไปลิเวอร์พูลจริงไหมเขาบอกว่าสิ่งที่เขารู้อย่างเดียวก็คือนักเตะจะไม่ขึ้นบัญชีย้ายแน่นอนนักเตะเป็นคนที่สงบนิ่งไม่ชอบทำอะไรให้เกิดการวิกฤตกับทีมอยู่แล้วแล้วก็นักเตะจะประเมินสถานการณ์ต่างๆอย่างสงบจะกลับมารายงานตัว pre-season ในช่วงสัปดาห์หน้านอกจากนี้ยังมีแผนที่จะคุยสัญญาใหม่กับทีมด้วยส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเขายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาเขาบอกเนี่ยจนถึงตรงนี้ลิเวอร์พูลไม่เคยยื่นเข้ามาและยังไม่เคยติดต่อนิวคาสเซิลด้วยซ้ำ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจนะลิเวอร์พูลอาจจะสนใจอีซักก็ได้แต่ที่แน่ๆนิวคาสเซิล สบายๆเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนักเตะมาคุยสัญญาใหม่ด้วยแล้วก็นิวคาสเซิลยังรู้สึกว่าตัวเองควบคุมสถานการณ์อันนี้ได้ สัญญายังเหลือตั้ง3ปีไม่ได้เป็นฝ่ายรองไม่ได้เป็นฝ่ายแบบตกเป็นรองแต่เป็นฝ่ายที่อยู่เหนือกว่าในการเจรจาหรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งผมก็อย่างที่ย้ำว่ามันก็ยากนะครับ แต่ว่าก็จะมีคนไปขุดภาพเก่าตั้งแต่ตอนอยู่ในสโมสรแรกๆเลยที่อยู่ในฮอลแลนด์นะครับ อยู่ในเนี่ยเอ้ย ไม่มั่นใจว่ามัน AI ป่ะนะแต่ว่าเอ้ยผมขอติดไว้ก่อนนะแต่มันมีภาพแชร์กันในโลกออนไลน์นะแต่น่าจะจริงแหละมันนั้นมันคงไม่แชร์กัน เคยชูป้ายลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่ชัวร์นะเอาเป็นว่าทดไว้ในใจแล้วกันว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับตั้งแต่ตอนอยู่สโมสรแรกๆนะส่วน Adidas F50 ก็รองเท้านะตัวดังของ Adidas ออกตัวใหม่ซึ่งแน่นอนพวกพรีเซนเตอร์มันก็ต้องเป็นตัวแม่เหล็กอยู่แล้วซึ่งตัวแม่เหล็กอเมซี่เราไม่แปลกใจมันคือเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว เดมเบเล่ก็เป็นเบอร์ต้นๆนะ นี่ แล้วก็ นี่เหมือนกัน ยามาลโอ้พี่บ่าวนี่ก็ดังมากๆนี่ครับฟอเรียนเวียตด้วยครับ เป็นหนึ่งใน ตัวหลักของทาง Adidas นะดังนั้นเนี่ยความอย่างที่บอกว่ามูลค่าการตลาดของฟอเรียนเวียตมีครับและที่สำคัญคนคนนี้ก็มีครับบังโมฮัมเหม็ดซาร่านะจ๊ะ โอ้โหโคตรเท่นะหลุยส์ดิอาร์ตนะก็ว่ากันไปจบไปแล้วนะครับก็ใครที่ขอบคุณทุกคนนะ อย่าลืมนะช่วงนี้ไปกดติดตามช่องพรามไทม์ฟุตบอลนะครับเที่ยงวันไลฟ์ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะก็จะมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาอัปเดตกันแบบ ที่คุณภาพคับแก้วเมื่อวานนี้ก็คนดูสดๆ 9,000 ตอนพีคสุดวันนะก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ติดตามดูกันได้ในทุกๆเที่ยงนะ ผมเชื่อว่า พลังของเพื่อนๆเนี่ยจะทำให้สักวันหนึ่งมันจะต้องทะลุหมื่นในการดูสดได้นะฮะ ขอบคุณนะครับ ส่วนช่องโคตรแอ็คกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆเวลาอัพคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือ donate Super Chat Super Sticker ได้วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ